สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสากิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และเสริมสร้างจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและงานศิลปะที่เราจะได้ชมวันนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมโดยผ่านตัวละครที่เป็นสัตว์ป่า
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ พี่พีระผ่องชมพูเขาจะมาวาดภาพสาธิตให้เราได้ชมกันค่ะ ไปพบกับพี่พีระเลยค่ะ
ครับพี่พีระสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ ตัวละครที่จะวาดเป็นตัวละครสัตว์ป่าอะไรครับพี่
เป็นลิงครับ
ลิง
ครับ
ลิง
ผมเลือกใช้ลิงเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด แล้วลิงมี
ค่ะ
อืม
สัญลักษณ์หลาย ๆ อย่างที่เราหยิบมาใช้ได้ในการทำงานศิลปะนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างฮะ
ความซนความไร้เดียงสาของมันนะฮะ
อ๋อ
อืม
เราก็เอานำสิ่งพวกนี้ มาสร้างเป็นงานศิลปะในลักษณะของสัญลักษณ์นิยม
ค่ะ
แต่ใส่ความเหนือจริงเข้าไป
อืม
อืม
แล้วก็ตัดทอนมันออกโดยที่เราไม่ได้เน้นความเหมือนจริง
อืม
เราดีไซน์ลักษณะท่าทางใบหน้าหรือว่าการวางบุคลิก
ค่ะ
ครับ
ของเขาใกล้เคียงกับคนนะฮะ
ค่ะ
พี่พีระใช้แปรงระบายสีพื้นหลังด้วยสีเขียวและสีน้ำเงิน โดยระบายให้สีทั้งสองผสานกันอย่างหยาบ แล้วใช้พู่กันวาดใบหน้าลิงบริเวณกลางภาพ ให้ใบหน้าเอียงข้างเล็กน้อย เพื่อสร้างความน่าสนใจ และวาดดวงตา ปาก และจมูก จากนั้นก็ระบายสีเข้มบริเวณศีรษะ และใบหน้าจนทั่ว แล้วใช้เกรียงปาดสีแดงและทิ้งรอยทีให้ดูเสมือนสภาพผิวหนังที่แท้จริงของลิง
พอเราใช้เกียงเขียนลงไปด้วยเนื้อสีที่เข้มอะฮะ
ค่ะ
มันตัวสีมันก็จะจะทิ้งร่องรอยให้เป็นลักษณะของผิวหนังด้วย
ค่ะ
แล้ว
อืม
เป็นลักษณะของเนื้อสีด้วย
อือฮึอืม
นะครับ
อืม
ถ้าเราจะจะลงในส่วนอื่นที่เป็นขนเราก็ใช้
ค่ะ
พู่กันแล้วก็ใช้สีที่บางลงฮะ
ครับ
อ๋อค่ะแต่แอบเห็นว่าพู่กันนี่พี่พีระก็ทำเองด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็แค่เอาพู่กันกลมครับมา
ค่ะ
ฮะ
มาทุบให้ให้มันแบนแล้วก็เกิดเป็นเป็นเส้นๆขึ้นนะเวลาเราลงมัน
ฮะเพื่ออะไรพี่
เวลามันเราลงไปมันก็จะจะเกิดเป็นขนขึ้นเองเลยฮะไม่
ครับ อ๋
อ๋อ
ต้องใช้พู่กันเล็กๆมานั่งขีดทีละเส้นมันช้าฮะ
อ ครับ
อันนี้คือเทคนิคของพี่เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วมันไวด้วยแล้วก็จะทำให้ให้ได้ขนที่มีความเป็นอิสระขึ้นนะครับ
อืม
อ๋อ
สำหรับดวงตา พี่พีระใช้พู่กันระบายสีขาว โดยเว้นวงกลมที่เป็นตาดำไว้ เพื่อทำให้แววตาดูเป็นประกายมากขึ้นค่ะ
และลิงตัวนี้ของพี่พีระค่ะ แววตาดวงตานี้ต้องการสื่อถึงอะไรคะ
สื่อถึงเหมือนกับว่าเขามาเรียกร้องมาวิงวอนนะครับ
ค่ะ
ครับขอความสันติสุขให้กับสัตว์ป่านะฮะ
อื
อื
ม
ม
ไม่ใช่เพื่อเขาคนเดียวเพื่อสัตว์ป่าทุกตัวในโลกใช่ไหม
ครับ
คือ
คะ
ครับ
ขอสันติภาพเหรอฮะ
ครับสันติสุขครับ
สันติสุข
อืม
พี่พีระใส่ตัวอักษรคำว่าพีทเพิ่มเติมลงไปในภาพ เพื่อตอกย้ำคำว่าสันติภาพให้ชัดเจนขึ้น แล้วระบายสีชมพูบริเวณพื้นหลัง ด้วยการใช้เกรียงปาดเนื้อสี สลับกับการใช้พู่กันค่ะ
ถ้าเราลงสีอ่อนไปบนสีเข้มเนี่ย
ค่ะ
ด้วยด้วยเกียงเนี่ยเวลาเราปาดเกียงลงไปเนี่ย
ครับ
สีเข้มที่อยู่ข้างล่างมันจะแสดงตัวขึ้นมา
ค่ะ
ฮะมันจะทำให้ภาพมีมีลูกเล่นแล้วก็ไม่จืดชืดนะฮะ
อืมอืม ครับ
อืม แหม เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เสร็จเรียบร้อย
อ๋อเสร็จแล้วนะฮะโอ้
นี่แล้ว
นี่นะครับ
จุดตรงเนี้ยค่ะ สีชมพู จุดสีชมพูตรงนี้พี่พีระต้องการที่จะสื่อถึงอะไรอะคะ
ผมว่า
ผมต้องการทำเป็นเลือดครับแต่เลือดของผมเป็นสีชมพูเพราะว่าไม่อยากใช้สีแดงมันดูจริงจังและโหดร้ายเกินไป
ค่ะ อ๋อ ก็เลยใช้สีชมพูแทน
ครับ
เป็น
สีที่แบบว่าลดหลั่นลงมาหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นการตัดทอนความรู้สึกให้ดูเบาบางและก็น่ารักขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
อืมสุดท้ายนี้อยากให้พี่พีระฝากอะไรถึงทุกคนในงานประเภท
อืม
painting ประเภทนี้หน่อย
คือการทำงานลักษณะของผมเนี่ยมันเป็นการทำงานแบบตัดทอน
ค่ะ
ซึ่งมีอิสระในการทำโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปยึดกับความเหมือนจริงแต่เรา
อืม
อือฮึ
จะใช้วิธีออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์มันผ่านการออกแบบผ่านไอเดียฮะความคิดครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมขอบคุณพี่พีระและน้องลิงมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขั้นตอนตรงเนี้ยอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าศิลปะประดิษฐ์ คือพยายามแก้ปัญหาให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น เน้นมากขึ้น เป็นเพียงแต่ว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องมิติไม่ได้ perspective ไม่ได้ เขาแก้ปัญหาด้วยวิธีการทำให้รู้สึกเข้มตรงวัตถุที่มันควรจะเป็นมวลตรงนั้น ดังนั้นนี่คือการแก้ปัญหา
วันนี้นะครับเราจะมาตกแต่งกระถางต้นไม้สีดำอันนี้ให้ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ค่ะ อย่างนี้ดูธรรมดาไปค่ะพี่ชายเดียว
อืม
สำหรับคนมีฝีมืออย่างพวกเราสองคนต้องตกแต่งด้วยไม้ไอติมเก๋ๆอย่างนี้เลย
จะต้องออกมาดูดีแน่นอน
แน่นอนค่ะ เริ่มต้นกันเลยไหมคะพี่ชายเดียว
ครับโอเคครับ
เรามาทำฐานกันก่อนเลยค่ะนี่แล้วก็นำกระถางต้นไม้นะคะมาวาง
ครับ ครับ
เราจะทำฐานหกเหลี่ยมค่ะพี่ชายเดียวค่ะ
อืม ก็เรียงนะครับเอ่อ
ใช่ค่ะ
เจ้า ไม้ไอติมนี้นะครับเป็นรูปหกเหลี่ยมครับ
ไม้ไอติม เป็น ใช่ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาวางเป็นสามเหลี่ยมก่อนค่ะเป็นฐานชั้นแรกนะคะ
ครับผม
แล้วก็ชั้นต่อไปเราก็จะวางสลับกันค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่หยอดกาวให้
นี่ โอเคอ่ะพี่ชายเดียวทาเลย นิดเดียว เราก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ เป็นฐาน
ครับผม
รูปทรงหกเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
ทำอย่างนี้ทบสักประมาณสามชั้นนะครับ
สามชั้นค่ะ เพื่อให้เกิดความหนาขึ้นมาสักเล็กน้อยค่ะทำต่อเลยค่ะ
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฐานของเราง่ายไหมคะพี่ชายเดียว
โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฐานแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาตกแต่งที่บริเวณตัวกระถางกันบ้างครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้เราก็เอาฐานรอ
อืม เก็บเอาไว้นะครับ
รอให้แห้งนะคะ
ครับ
อ่า
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาพ่นสเปรย์กาวนะครับ ตรงบริเวณที่เราจะติดไม้ไอติมลงไปครับ
ค่ะ
อ่า
ติดแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ติดบริเวณที่เราต้องการที่จะให้มีลวดลายของไม้ไอติมนะคะ
ครับ
หรือใครที่มีความคิดที่สร้างสรรค์และแปลกออกไปก็สามารถทำได้ตามไอเดียเลยค่ะ
อืม และเมื่อเราติดไม้ไอติมจนทั่วแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาตกแต่งนะครับ
ค่ะ ใช
จะตก่แต่งอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ ติดไหมพรมหรือว่าตัดตัวการ์ตูนออกมาติดก็ได้นะฮะ
นำ ใช่ค่ะ ก็จะทำให้กระถางต้นไม้ของเรานะคะ
อืม
มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นค่ะ เราก็นำฐานนะคะ ที่เราทำในตอนแรกค่ะ มารองกระถางต้นไม้ค่ะ คอยดูนะคะว่าจะสวยไหมพี่ชายเดียวจะสวยไหมคะ
ก็อืม
ระหว่างคิดกะทิว่าสวยแน่นอนค่ะ นี่นี่
เอาสวยเลยใช่ไหม
สวยค่ะเห็นไหมคะ นี
คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไงเราจะบอกว่าสวยไม่ได้
่ ใช่ค่ะ
คือใครชอบหรือว่าสนใจแบบไหนก็ตกแต่งออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใครที่มีความคิดหรือมีไอเดียที่แปลกใหม่ก็สามารถดัดแปลงได้มากกว่านี้นะคะตาม
อืม ใช่แล้วครับ
ความคิดและจินตนาการได้เลยค่ะ
ครับผม และนี่ก็เป็นงานศิลปะที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมที่มาฝากกันอีกเช่นเคยครับ
และสำหรับใครนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆ หรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากจะเอามาอวดกัน หรือแม้กระทั่งคำติชมรายการค่ะก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะ
ครับผม
ตามคิวทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
ส่งมาเลยนะครับ ขอให้ส่งมาครับและผลงานของใครนะครับที่ได้ถูกรับเลือกนำมาออกอากาศนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ของที่ระลึกจากทางรายการเราไปอีกเช่นเคยครับ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปในรายการสอนศิลป์วันนี้สวัสดีครับ
สอนศิลป์ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ดีครับ ดีมากแล้วก็สำหรับศิลปะ ความหมายของศิลปะที่ผมเข้าใจนะครับก็คือว่าทำให้เราเออมีความคิดจินตนาการไปเรื่อยๆ พอเรามีอะไรเราก็คิดใส่ลงไป แบบว่าถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไร เราก็ทำในนี้ พวกศิลปะเหมือนว่าเป็นศูนย์รวมใจของเด็กด้วยอ่ะ